I've gotta do, so I'm not crying.
ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่กับ vivo V ยี่สิบ SE สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาเล่นเกมมา test เกมให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ก็จะมาเล่นเกม ROV เนาะผมใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตจากซิมนะครับ เป็นโปรหนึ่งร้อยเมกไม่ลด speed พร้อมแล้วก็ขออนุญาตกดลุยเลยแล้วกัน เขาก็จะมีตัว Multi Turbo นะครับ เป็นเครื่องมือช่วยในการเล่นเกมเนาะก็จะปรับตัว CPU GPU ปรับแรมให้เหมาะสมต่อการเล่นเกมนะครับ เพื่อให้ feeling ในการเล่นเกมของเราเนี่ยมันดีขึ้นนะครับผม ตัวไซส์หน้าจอของเขานะครับ หกจุดสี่สี่ นะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นไซส์ที่แบบกำลังพอดีมือเลยนะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยมันก็โอเคกำลังพอดีเนาะ ไม่ได้แบบรู้สึกว่าใหญ่เทอะทะจนเกินไป แต่ว่าพื้นที่การใช้งานหน้าจอเนี่ยก็มีให้ใช้ได้เต็มที่เลยนะครับ ตัวเสียงลำโพงนะครับ เป็นตัวเดียวอยู่ตรงนี้ เสียงก็โอเคครับ ชัดเจนในระดับหนึ่งอ่า ประมาณนี้นะครับ ช่วงโหลดเกมก็ถือว่าเร็วอยู่นะครับผม ตัวตั้งค่าของเขานะครับ CPU เป็น Snapdragon หกหกห้า นะครับ ก็มีโหมด frame rate สูงนะครับผม เงาเมฆยังไม่มีเนาะ ก็นี่นะครับผมสำหรับการตั้งค่าก็ปรับได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของการแสดงผลเนี่ยก็แน่นอนครับ ยังไม่มีเงาเมฆก็ไม่สามารถดันไปสูงมากได้นะครับ จะดันได้แค่สูงนะครับ อ่า ได้แค่นี้เนาะ โอเค พร้อมแล้วก็ลุยเลยแล้วกันนี่นะครับผมก็เลือกตัวละครทันเพื่อนๆอยู่นะครับ นี่ เฮ้ยอย่างเท่เลย ตัววิดีโอ skin นะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ feeling ในการ touch ตัวจอของเขาเนี่ยเป็นแบบ touch ดีอยู่แล้วเนาะ ก็คือจอ touch ของทาง vivo เนี่ยก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับในเรื่อง feeling ในการ touch อะไรต่างๆเนี่ยก็ touch ดีอยู่แล้วนะครับ ส่วนในเรื่องของการแสดงผลนะครับ ก็เป็นจอ AMOLED ครับ ความคมชัดตัวสีสันในเรื่องของการแสดงผลเนี่ยก็ชัดเจนดีอยู่แล้วนะครับผมก็ไม่มีอะไรต้องกังวลเลยนะครับ ส่วนตัว CPU นะครับก็เป็น Snapdragon หกหกห้า นะครับ ถามว่าเป็นตัวแรงในระดับหนึ่งไหมก็เป็นตัวแรงในระดับหนึ่งเลยนะครับ ถ้าเทียบกับราคาแล้ว แปดพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยมันมันน่าจะได้แบบเฮ้ยได้ได้ CPU ที่อัพกว่านี้นิดนึงนะครับ แต่ถามถึงการใช้งานทั่วไปการเล่นเกมเนี่ยพอเล่นได้ไหมผมว่าก็โอเคพอเล่นได้ครับ แต่ถ้าเทียบกับราคาแล้วก็เป็นณปัจจุบันด้วยนะครับ เพราะว่าตัว Snapdragon หกหกห้า เนี่ยก็เป็น CPU ของปีที่แล้วแล้วกันเนาะพอมาปีนี้เนี่ยเฮ้ยผมว่ามันน่าจะได้อัพขึ้นอีกสักนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็คือในเรื่องของตัว feeling การใช้งานการเล่นเกมเนี่ยมันก็พอเล่นได้นะครับก็ได้แรมแปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ กล้องหน้าเนี่ยได้ความละเอียดอยู่ที่ สามสิบสอง ล้าน กล้องหลังก็ สาม เลนส์ครับ มีความละเอียดหลักอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้าน ตัวแบตเตอรี่ของเขานะครับ สี่พันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์เป็นชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์นะครับ ก็ถือได้ว่าตัวสเปคของเขาเนี่ยให้มาก็โอเคครับ ใช้งานเนี่ยได้เต็มที่อยู่แล้วเนาะแล้วก็จุดเด่นหลักๆของทาง vivo V ยี่สิบ SE เลยนะครับ ก็คือในเรื่องตัวการถ่ายภาพนะครับ เพราะว่าตัวฟีเจอร์แล้วก็ในเรื่องของการถ่ายภาพเนี่ยเขาเขาทำออกมาได้ได้ดีจริง ๆ เลยนะครับ อันนี้ก็ต้องชมจริงๆเนาะ ส่วนในเรื่องของการเล่นเกมผมว่าอาจจะไม่ได้แบบเอ้ยสุดมากมายนัก แต่ว่าก็ไม่ได้แบบขี้เหร่นะครับ ถามว่ามันเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้แบบปกติเลยครับ ก็เดี๋ยวเรามารอดูแล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงเนาะตัวนี้ผมก็ได้ลองสัมผัสได้ลองเล่นมาแล้วนะครับ ก็โอเคครับ ถือว่าใช้ได้ใช้ได้นะ แต่ก็อยากให้ดูไปพร้อม ๆ กันแล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง โอเค เกิดมาก็ทันเพื่อนอยู่นะครับ เฮ้ ตัวนี้ยังไม่สามารถที่จะปรับสุดได้นะ ก็คือตัวการแสดงผลยังไม่สามารถดันไปสูงมากได้นะครับ เวลาเข้า พุ่มไม้ตรงนี้เนี่ย มันก็จะไม่ไม่พลิ้วไหวตามตัวเรานะครับ อารมณ์ frame rate ของเขานะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ นิ่งนิ่งพอสมควรเนาะก็ หกสิบ หกสิบเอ็ด ห้าสิบเก้า ประมาณนี้ครับ ช่วงอก็มีร่วงลงมาบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วถือถือว่าถือว่านิ่งๆใช้ได้ครับ ความร้อนก็จัดการได้ดีนะผมว่า นี่คือ feeling ในช่วงฟาร์มนะครับผมก็อยู่ตัวคนเดียวครับ สบายๆเลย touch ดี frame rate นิ่งนะครับ กราฟิกสวยประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตไป อัพเวลก่อนแล้วกันเดี๋ยวกลับมาช่วงที่แบบเฮ้ยเข้าได้เข้าเข็มช่วงชุลมุนให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มเกมมาได้ห้านาทีนิดๆนะครับ ก็ ยังไม่ได้ถึงแบบช่วงที่แบบเอ้ยเข้าได้เข้าเข็มสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าดูทรงแล้วผมว่า เกมนี้เนี่ยผมน่าจะจบเร็วเนาะเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยผม ผมฟาร์มไม่เกิดเลยอะฝั่งเขาตัวฟาร์มของเขาโอ้โหโคตรเก่งเลยครับ ตัวบัตเตอร์ฟลายนะครับ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บก็คือแบบ เก็บเงินได้เร็วมากเลยของตัวผมเองเนี่ยโอ้โหผมแบบตามเขาไม่ทันจริงๆแต่ว่าผมได้ลองใช้งานได้ลองเล่นมามาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็พอรู้เรื่องรู้อาการครับสำหรับตัว Snapdragon หกหกห้า บน vivo V ยี่สิบ SE นะครับ ก็ถือได้ว่าทำออกมาได้ได้ดีครับ เป็นการเล่นแบบปรับสุดแต่ว่าก็ก็ก็ดีครับก็ดีไม่ไม่ได้ความรู้สึกว่าเอ้ยมัน อืมอืม โอ้โหโคตร โอ้โห โคตรเก่งเลยอะ เนี่ยครับ ก็ตัว frame rate ก็โอเคครับ ถือว่านิ่งใช้ได้นะ feeling ในการ touch อะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าได้ครับได้ นี่คือการเล่นแบบปรับสุดนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะเล่นให้มันมันมันลื่นๆกว่านี้ก็ปรับกราฟิกลงมาต่ำกว่านี้นิดนึงก็ได้ครับ ก็คือเล่นได้สบายๆเนาะ ส่วนในเรื่องของตัวความร้อนนะครับ ความร้อนเนี่ยก็คุมแล้วก็จัดการได้ดีนะครับ ก็ไม่ได้แบบร้อนจี๋มากนะครับ ก็ร้อนตามแบบเอ้ยฉบับนี้ของการเล่นเกมนะครับ แต่ว่าไม่ได้ให้ความรู้สึกว่าเอ้ยมันปกผิดปกติแต่อย่างใดนะครับ
Enemy legendary.
ตอนนี้ก็ต้องอยู่รวมตัวกันไปก่อนครับ อยู่หลายๆตัวกันไปก่อน โอ้โห
Victory is for the bold. Let's fight for a better future.
An enemy has been defeated. Enemy legendary.
อ่ะก็ ช่วยๆดันป้อมไว้ก่อนแล้วกันเนาะ โอ้โห ฟาร์มไม่ได้จริงๆ <laughs> เก่งมาก เก่งมาก ยอมรับเลยครับ เราฝีมือยังห่างไกลเขา ยิ่งนัก
Your tower ally has been defeated.
อ่ะ ค่อยๆหลอย ค่อยๆหลอยฟาร์มแล้วกันนะครับ ฝั่งเขาฟาร์มโหดเกิน
Let's fight for a better future.
ต้องรีบเก็บ รีบเก็บ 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 อ่า มันจะมาแล้ว มันจะมาแล้ว
Only the righteous will prevail.
An enemy has been defeated.
ก็โดยรวมเลยรวมถือว่าโอเคครับ โอเคเนาะ
Legendary. An ally has been defeated.
Victory is for the bold.
Enemy double kill.
อื้อหือดูดิเลือดไม่ลดเลยอ่ะ ขนาดอยู่ในป้อมผมนะ <laughs> โอ้โห อย่างโหดเลยครับผม ก็ประมาณนี้เนาะ
Been destroyed.
โอเคครับ กลับมาต่อกันครับ ช่วงนี้ก็เล่นมาได้เกือบจะสิบนาทีแล้วนะครับ อืม เอา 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 โอ้โห มัน โอ้โห โอ้โห ยังโหดเลยครับผม
Enemy double kill.
มาไปไปกลับไปใหม่ กลับไปใหม่ กลับไปใหม่
An ally has been defeated.
Victory is
ดันไว้ก่อนแล้วกันครับ ดันไว้ก่อน อ่า บัตเตอร์ไฟตายแล้วครับ ก็โอเค น่าจะดันขึ้นได้ ตรงกลางตรงกลางตรงกลาง ดีเนาะเขาเขาเขาไม่ไม่พิมพ์ด่ากันนะครับ
Only the righteous will prevail.
ก็ มามามา
Victory is for the bold.
ต้องอยู่รวมกันไว้ก่อนครับผมช่วงนี้ พยายามเก็บเหรียญ แต่ดูแล้วเราเป็นรองเขาหลายขุมเลยครับฮ่าบัตเตอร์ไฟมาแล้วครับนี่ตัวจี๊ดเข้ามาแล้ว
Only the righteous will prevail. Take my spear!
อ่าดันไว้ก่อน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 เพื่อน บวกอเลยเหรออเลยเหรอ อืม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 โอ้โหยัง <laughs> ยังหนา โอ้โหนึกว่าจะไม่ได้คิวนะครับผมตายไปห้าคิวหนึ่งครับ <laughs> อ่ามา สู้เต็มที่ครับผม นี่คือช็อตต่อเนื่องนะครับ อืมมามามาสิมาสิมาสิโอ้โหโดนอะไรตายก็ไม่รู้ครับก็โอเคนะผมว่าถือว่าใช้ได้ครับใช้ได้ช่วงที่แบบเราอเราอะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าแบบ ก็ ก็คือมันมันมันโอเคอยู่นะครับแต่ถ้าอยากเล่นลื่นๆก็อย่างที่ผมพูดไปครับต้องปรับเฮ้ยกราฟิกให้มันต่ำกว่านี้หน่อยแล้วกัน เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเล่นต่อก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวจบผมกลับมาสรุปให้ฟังอีกทีนึงนะครับ โอเคครับผมถึงวาระเราเรียบร้อยแล้วครับก็ ตามคาดครับเขาเก่งเกิน ก็โอเคครับสำหรับเจ้า vivo V ยี่สิบ S E นะครับลอง test เกมลองเล่นเกม อาร์ โอ วี นะครับ ซี พี ยู ของเขาเนี่ยเป็น Snapdragon หกหกห้า เนาะก็เป็น ซี พี ยู ตัวที่เปิดมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังเป็นตัวแรงครับในเรื่องของการเล่นเกม อาร์ โอ วี เนี่ยปรับสุดเลยนะครับถือว่าทำออกมาได้ดีครับช่วงอ้อช่วงอะไรเนี่ยตัว frame rate ค่อนข้างที่จะนิ่งมากๆเลยนะครับห้าเก้า หกสิบ หกสิบเอ็ดเนาะบางจังหวะก็ร่วงลงมานะครับแต่ว่าไม่เกินห้าสิบนะครับ feeling ในการ touch โดยรวมอะไรต่างๆดีครับความร้อนความร้อนมีนะครับมีนิดนึงแต่ว่าไม่ได้ร้อนจี่จนน่ากลัวจนน่าตกใจนะครับโดยรวมแล้วถือว่าโอเคครับถือว่าทำออกมาได้ดีครับแล้วก็ อ่าก็โอเคอยู่โอเคอยู่ครับถ้าใครอยากเล่นลื่นๆก็ต้องปรับกราฟิกให้มันแบบเออต่ำกว่านี้นิดนึงแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ